เป็นยังไง กินเนื้อย่างอร่อยไหม
อร่อย
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบ
วันหลังกินอีกไหม
กิน
แล้วกินแล้วก็เป็นยังไง
ไม่มีแรง
ความดัน เบาหวาน น้ำตา ไขมัน
กินกินแล้วก็จ่ายตังค์ด้วย
อ่า มาทันที ซื้อมาสามร้อยเสียไปอีก เท่าไหร่ กินยาทีละกามือ หกเจ็ดเม็ด
อย่ากินหมดเลยเนี่ย
ฮะ
กินหมดเลยเนี่ย
ไม่รู้เลย
กินเข้าไป
เยี่ยมมากินเลย
กินอยู่ คุณเกณฑ์นะถ้ายายจะกินอะไรยายไม่ได้กินอ่ะเขาจะเป็นคนแบบบ่นเลยแหละบ่นไม่จบ